Let's go!
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาดู มาดูยายเทพจะรีวิว <laughs> ชุด ชุดลูกค้านะคะ ลูกค้าบอกว่าชุดหด <laughs> มาขอความช่วยเหลือ ลูกค้าชอบบอกว่า อะไรนะ ชุดหดเนาะค่ะ ก็คืองานที่ลูกค้าตัดไปเมื่อ อ่า น่าจะช่วงก่อนโควิดเนาะค่ะ ทีนี้เขาก็มีการเรียนการสอนออนไลน์เนาะ ก็จะไม่ค่อยได้ใส่เท่าไหร่ ตัดไปก็ วันไหนมีงานสำคัญสำคัญก็จะไม่ได้ใส่เนาะค่ะ ทีนี้ก็เลย พอมาอีกทีมาใส่ เอ้า ทำไมชุดเราหด แกว่าอย่างนี้เนาะ เป็นอาจารย์สอน อ่า ระดับปริญญาโท ปริญญาเอกเนาะค่ะ ก็เลยเอามาให้ระเบิดให้หน่อยว่าอย่างนี้เนาะค่ะเนาะ ลูกค้า วี ไอ พี ขาประจำของร้านยายเทพเลยนะคะ เพื่อนๆ ส่วนใหญ่แกจะใส่ผ้าไหมค่ะ เพราะว่าแกเป็นผู้บริหารเนาะ ก็เลยต้องมาให้ระเบิดให้เราหน่อยว่างี้เนาะ ถุงเล็กๆ ตอนแรกยายเทพนึกว่ามีแค่ไม่กี่ตัวเนาะจ๊ะ แกจัดระเบียบมาอย่างดี พอรื้อออกมาดูแล้วก็หลายชิ้นอยู่เนาะค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานที่ร้านเราเองเนาะ ตัดก็จะมาช่วยขยายเนาะ ไหมแต่ละชิ้นเนาะค่ะ ก็จะไม่เหมือนกัน ก็จะแตกต่างกันอยู่เนาะจ๊ะเนาะ อันนี้เป็นผ้าฝ้ายค่ะ ผ้าฝ้ายก็จะอัดกาวเนาะ ทั้งชุดค่ะ แต่ละชิ้นเนาะค่ะ ถ้าเสื้อลายส่วนใหญ่กระโปรงก็จะผ้าพื้นเนาะ แล้วก็เอาผ้ากระโปรงมามาตกแต่งปลายแขนแล้วก็ปกค่ะ นี่ก็คืองานลูกค้าขาประจำค่ะ ตัดกันมาหลายปีแล้วเนาะ เป็นสิบยี่สิบปีแล้วค่ะ แต่ช่วงก่อน ช่วงก่อนโควิดก็ไม่ได้ทำช่องเนาะค่ะเนาะ ก็เลยไม่ได้ ไม่ไม่ค่อยจะได้ถ่ายเนาะงานยายเทพจะมีแต่ อ่า เสร็จตรง วันเวลาที่นัดหมายกันแล้วก็ ถึงเวลานัดก็คือเสร็จพอดีแล้วก็จะไม่ค่อยได้โชว์ นะคะจะไม่ค่อยได้โชว์ทักสักเท่าไหร่ ไม่ค่อยมีหุ่นแต่ไม่ค่อยได้เข้าหุ่นว่างั้นเถอะค่ะ <laughs> ส่วนใหญ่เสร็จแล้ว ก็คือ ลูกค้าเลิกงานลูกค้าก็จะแวะมาเอาถ้าไม่สะดวกตอนเย็น เลิกงานก็จะแวะตอนเช้าเนาะเพราะมันเป็นทางผ่านของ ร้านจะอยู่ อยู่ติดกับมหาลัยเนาะค่ะ เวลาลูกค้าจะเข้ามหาลัยก็จะผ่านแล้วก็แวะตอนเช้าหรือว่าแวะตอนเย็นแล้วแต่สะดวกเนาะค่ะบางคนก็ติดประชุมตอนเย็น หรือประชุมช่วงเช้าอะไรอย่างนี้ค่ะก็ ไม่ว่างอันนี้ก็จะดู ยูยี่หน่อยเนาะเพราะว่ารื้อออกจากถุงตัวนี้อยู่ก้นถุงเนาะค่ะ จริงๆเขาเป็นไหมสวยค่ะ ไหมเนื้อน้อยเนื้อบางๆแต่ว่าพออัดผ้ากาวเข้าไปแล้วเขาก็จะดูหนาดูอันนี้ขึ้นเนาะค่ะ จะระเบียบไม่ไม่โอเคเท่าไหร่ไม่ดีเท่าไหร่เนาะ เพราะด้วยความรีบเนาะลูกค้าเขาก็อยากได้ไวนะคะ เพราะว่าพี่ใส่แล้วพี่หายใจไม่ออกประมาณนี้เนาะ มันฟิต ฟิตมากๆก็จะขยายออกประมาณสองนิ้วเนาะจ้ะ นี่ก็เป็นผ้าลินินเนาะอันนี้เขาก็มีเสื้อแต่ว่าเสื้อก็ขยายไปแล้วคู่กันนะคะ ตัวนี้ก็เลย มาเดียวๆก็เป็นกระโปรงทรงตรงแกเป็นทหารเนาะค่ะแกเป็น อะไรเนาะด็อกเตอร์ ภัทรา เป็นทหารเรือค่ะพลพลเรือหญิงอะไรอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะเรียกไม่ถูกจะบอกไว้อยู่ค่ะแกก็ให้นามบัตรไว้อยู่แต่ว่าตอนนี้สมองเบลอจำไม่ได้ค่ะ พลเอก หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ด็อกเตอร์สุภัทรา เนียบมากค่ะแกเป็นคนระระเบียบ เอ่อเขาเรียกอะไรเนาะตัดชุดก็ต้องเป๊ะค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกชุดหนึ่งเนาะจ้ะ ลายผ้าไหมเก๋ๆ ตอนนั้นแกมาตัดเอวยี่สิบเจ็ดค่ะแต่ตอนนี้เอวสามสิบ เอาออกประมาณสามนิ้วเนาะค่ะรอบตัว ทั้งเสื้อทั้งกระโปรง เราก็ดูแลให้เนาะ เพราะว่าลูกค้าเขาตัดไปยังไม่ช้ำเลยค่ะ ชุดยังใหม่ๆอยู่เลย เพราะว่า แต่แกรับชุดไปไม่กี่วัน ไม่นานค่ะ เพราะว่าก็มาเจอ โควิดเนาะ ก็เลย ก็เลยไม่ค่อยได้ใส่ แล้วเขาก็มีการเรียนการสอนแบบออนไลน์เนาะค่ะ ก็จะแกจะสอนอยู่บ้าน ค่ะ เราก็ต้องมา ดูว่าขอบเหลือเยอะไหม เราเผื่อผ้าไปเยอะไหม อะไรอย่างนี้ค่ะ เราก็ต้องเช็ค แต่ถ้าเราตัดเองเราจะรู้วิธีเนาะ เพราะว่าเราทำเผื่อไว้แล้วเนาะค่ะ แต่ถ้าไป แต่ถ้ารับงานอย่าง ถ้าถ้าทางที่อื่นทำ แต่ว่ามาให้เราแก้นี่เรารู้สึกว่ามันแก้ยากกว่ากันเนาะ แต่ถ้าเราทำเองเราแก้เองมันจะรู้รู้หลักเนาะค่ะ ก็จะดูเหมือนจะง่ายขึ้น ไม่ใช่ง่ายขึ้นค่ะ ก็คือง่ายกว่าเนาะ อย่างตัวนี้เราก็เผื่อขอบไว้ สองนิ้วอยู่เนาะ แล้วก็พับเข้าข้างในอีกประมาณครึ่งนิ้วก็น่าจะโอเค ค่ะ เดี๋ยวเช็คดูก่อนว่าต้องต่อขอบไหม ค่ะ ทุกตัวต้องมี ต้องเผื่อเอาไว้แบบนี้ค่ะ เผื่อ เผื่ออนาคตเนาะ ตะเข็บข้างอะไรอย่างนี้ค่ะ ที่ร้านจะจะเผื่อไว้หมดเนาะค่ะ เผื่อไว้สัก นิ้ว นิ้วครึ่งอะไรอย่างนี้ค่ะ ให้กำลังสวย แต่ลูกค้าอ้วนขึ้นหรือว่า มากน้อยแล้วก็อย่างน้อยๆเราก็มีพื้นที่ไว้ไว้แก้ไขเนาะค่ะเนาะ ลูกค้าเขาก็เลยอุ่นใจที่จะมาหาเรา สิบชิ้น สิบกว่าชิ้นค่ะ ทั้งหมดเนาะ ถุงเล็กๆนึกว่ามีชิ้นสองชิ้นไม่ไม่ใช่ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆขอบคุณมากนะคะ